มาแล้วจ้า เลขเด็ดแอดนั่นงวดที่แล้วเข้าตรงๆสองตัวบนเจ็ดสองฝ่าวเบิงฝ่าวหาลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของแอดนั่นเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางของ น้าอ้วนตกท้ายโดยแนวทางของม้าวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดนั่นกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก มิถุนายนเพิ่นก็ให้เข้าสองตัวบนตรงๆเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นชุดเน้นเนาะจ้ะเจ็ดสองให้เข้าสองตัวบนเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของแอดนั่นงวดถัดไปกันเลยจ้ะงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อสามโตเต็งโตเนาะจ้ะซึ่งก็มีทั้งหมดยี่สิบชุดด้วยกันเนาะจ้ะสำหรับแนวทางชุดสามโตซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข
ไปเบิ่งต่อ
หกสองศูนย์ หกสองหนึ่ง หกสองห้า หกสองแปด หกสองเจ็ด หกสามเจ็ด หกสามศูนย์ หกสามหนึ่ง หกสามห้า และหกสามแปดจ้ะต่อด้วยหลักเก้าเนาะจ้ะเก้าสองศูนย์เก้าสองหนึ่งเก้าสองหกเก้าสองแปดเก้าสองเจ็ด เก้าสามเจ็ด เก้าสามศูนย์เก้าสามหนึ่งเก้าสามห้าและเก้าสามแปดเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยคู่โต๊ดสองตัวบนเนาะจ้ะให้มาสองโตสี่หางเนาะจ้ะนั่นก็คือหกสองหกสามเก้าสองและเก้าสามจ้ะต่อด้วยแนวทางคู่ท้ายเนาะจ้ะหรือสองตัวล่างเนาะจ้ะก็ให้ไปที่สองศูนย์สามศูนย์ สองแปด และสามแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทยแอดนั่นเนาะจ้ะหัวประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเนาะจ้ะแล้วก็รอชุดตัดชุดเน้นเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็สิติดตามเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกรอบนึงเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็ได้จ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของน้าอ้วน ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก มิถุนายนเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างแล้วจ้ะนั่นก็คือ ศูนย์สามสามศูนย์นะพี่น้องเด้อให้เขาสองตัวล่าง ศูนย์สามสามศูนย์ เฮาก็ไปต่อกันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันต่อเลยจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดตัดเน้นเด้อพี่น้องเด้อให้มา สามโตสองหางแล้วจ้ะนั่นก็คือหกหนึ่งแปดและเจ็ดสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อชุดตัดหกหนึ่งแปดและเจ็ดสองเก้าต่อด้วยชุดสองโตหนึ่งแปดหกหนึ่งสองเก้าและเจ็ดเก้าจ้าชุดตัดเน้นน้าอ้วน มาต่อกันที่แนวทางของม้าวิ่งกันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก มิถุนายนก็ให้เขาสองตัวล่างเช่นเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือศูนย์สามตรงๆนะพี่น้องวิ่งล่างสามก็ให้เขาศูนย์สามจ้ะ เอาก็ไปต่อกันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันต่อเลยซึ่งม้าวิ่งก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วชุดสองตัวบน วิ่งบนเน้นให้ไปที่หลักสี่ได้อพี่น้องเด้อวิ่งบนสี่ชุดสองตัวบนก็คือหนึ่งสี่และเจ็ดสี่จ้ะหนึ่งสี่และเจ็ดสี่สามตัวเม็ดเดียวให้ไปที่สามเจ็ดสี่จ้า ต่อด้วยชุดสองตัวล่างให้วิ่งล่างไปที่หลักแปดด้วยพี่น้องวิ่งล่างหลักแปดนั่นก็คือแปดหนึ่งกับแปดสี่จ้ะแปดหนึ่งและแปดสี่ได้พี่น้องเด้อพอได้เป็นสายวิ่งสายรูดมาก็จัดไปเด้อจ้ะบนสี่ล่างแปดแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแอดนั่นเนาะจ้ะแนวทางน้าอ้วนแล้วก็แนวทางม้าวิ่งทุกตัวเลขก็เป็นตัวเลขที่น่าติดตามเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆรับทรัพย์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องเป็นส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อจังกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า